สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ได้เลยนะครับ โอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับ มันเชื่อมโยงไปในส่วนของ ทางเจดอนซานโชอยู่นะครับ แล้วก็มีในเรื่องราวของคิงส์ลีย์โกมองด้วยนะครับ ซึ่งมีรายงานจาก 2 สื่อของเยอรมันนะครับ มากันที่กระแสแรกกันก่อนนะครับ ก็มีการเล่นข่าวออกมาจากสปอร์ตวันครับ สื่อชื่อดังของเยอรมันนะฮะ โดยฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนะครับ นักข่าวคนดังเหมือนกันนะครับ เพเทนเบิร์กเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลออกมานะครับว่า ถ้าเกิด Manchester United เนี่ยพลาดการได้ตัวเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หรือว่า ดีลที่กำลังเจรจาอยู่เนี่ยมันล่มนะฮะ ถึงขั้นที่แมนยูสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็คิดที่จะล้มเลิกดีลคว้าตัวเจดอนซานโชเนี่ย แมนยูอาจจะกลับมาให้ความสนใจคิงส์ลีย์โกมองอีกครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะ ตอนนั้นแมนยูเจรจาดีลเจดอนซานโชปกตินี่แหละ แต่ว่าดีลมันจบไม่ได้นะครับ แมนยูก็เล็งมาที่คิงส์ลีย์โกมองนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทั้งคู่นั่นแหละนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็ อาจจะมาเป็นแบบนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วยูเรน เกสมันเนี่ย ผู้จัดการทีมของบาเยิร์นเนี่ยได้รับทราบแล้วนะครับ เรื่องที่แมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจโกมองอยู่นะครับ โดยนักเตะเนี่ยสัญญาก็เหลืออีกประมาณ 2 ปีครับ แต่ว่าปัญหาก็คือนักเตะอยากได้สัญญาที่ดีกว่านี้นะครับ บาเยิร์นก็พยายามที่จะเจรจาแต่ว่า มันยังหาบทสรุปไม่ได้ ก็เลยทำให้มีโอกาสที่นักเตะเนี่ย อาจจะขอเลือกย้าย หรือว่าไปหาโอกาสกับทีมอื่นๆมากกว่า หรือไปหาสัญญาแบบระยะยาวกับทีมอื่นๆมากกว่า ซึ่งแมนยูสามารถมอบให้ได้ทั้งเรื่องของค่าเหนื่อยที่นักเตะต้องการนะครับ แถมทั้งในส่วนของสัญญาแบบระยะยาวอีกด้วยนะครับ เป็นการการันตีว่าคุณจะมีอนาคตอยู่กับทีมทำนองนั้นนะครับ นะนั่นคือรายงานออกมานะครับในเรื่องของทางคิงส์ลีย์โกมองนะครับที่ อาจจะมาเป็นตัวเลือกสำรอง ของเจดอนซานโชก็ได้ ถ้าเกิดแมนยูยังแป๊กในดีลของซานโชอยู่นะครับ รายงานจากฟอเรนเพเทนเบิร์กนะครับนักข่าวชื่อดังตามนี้เลยนะครับที่เขารายงานออกมานะครับ แล้วก็กระแสที่2ครับออกมาจากสื่อเยอรมันครับโดยสกายเยอรมันฮะซึ่งเป็นเครือเดียวกับสกายปอร์ตนั่นแหละนะครับ ก็นักข่าวที่เล่นข่าวออกมาเนี่ยก็คือฟอนต์ไอซ์มันนะครับ ซึ่งไอซ์มันเนี่ยนะครับได้มีการให้ข้อมูลออกมานะครับว่า เขาเชื่อว่า Manchester United เนี่ยจะประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเจดอนซานโช ในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีความล้มเหลวครับแต่ว่าซัมเมอร์นี้เขาจะไม่พลาดนะครับ คือซัมเมอร์ก่อนอย่างที่เราทราบกันครับเรื่องของกรอบเวลานะฮะแมนยูก็ไม่ได้ทำตามอย่างที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเรื่องของค่าตัวก็ไม่ได้ทำตามอย่างที่ดอร์ทมุนด์ต้องการนะครับแต่รอบนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันดูเป็นใจครับดอร์ทมุนด์เนี่ยลดราคาค่าตัวลงมาให้นะครับ แล้วก็ราคาค่าตัวเป็นราคาค่าตัวที่แมนยูพร้อมจ่ายด้วยเมื่อเทียบกับซัมเมอร์ก่อนนะครับซึ่งซัมเมอร์เนี่ย โอกาสมันจ่อๆแล้วครับที่แมนยูน่าจะได้แล้วก็ไม่น่าจะพลาดด้วยนะครับ ทางดอร์ทมุนด์เองก็พร้อมที่จะปล่อยแบบเต็มที่นะครับไม่ได้กักอีกต่อไปแล้วนะครับนั่นคือบท รายงานจากฟอนต์ไอซ์มันนะครับที่มีการให้ข้อมูลมานะฮะจากสกายเยอรมันนะครับว่าดีลนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับก็ติดตามกันดูนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาดูเรื่องของค่าเหนื่อยกันหน่อยนะครับตารางค่าเหนื่อยณปัจจุบันของแมนยูครับซึ่งถ้าเกิดเจดอนซานโชเข้ามาเนี่ย เขาจะมีค่าเหนื่อยสูงเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับก็มันมีข่าว gossip กันออกมานะว่า เจดอนซานโชเนี่ยมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทางแมนยูนะครับซึ่งค่าเหนื่อยก็อยู่ที่ประมาณ 350,000 นะครับต่อสัปดาห์นะ แล้วก็เรามาดูตารางกันดีกว่านะครับตารางค่าเหนื่อยในช่วงปีนี้นะครับหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยนะฮะออกมาประมาณนี้ครับซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นของทางเดวิดกานะครับ 370,000 นะฮะ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอันดับ2เป็นปอบ็อกบาซึ่งบ็อกบามีโอกาสที่จะสูงมากกว่าซานโชนะครับโอเคตอนเนี้ยถ้าเกิดเราได้ซานโชจริงๆครับซานโชจะมาเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงอันดับ2ของทีมทันทีนะครับแต่ให้รอดูป็อกบาก่อนนะครับเพราะว่าป็อกบาเนี่ยกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่อยู่นะฮะซึ่งมีโอกาสที่จะพุ่งไปเป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ได้จนถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ได้ตามข่าว gossip ออกมานะครับเพราะฉะนั้น ป็อกบาอาจจะสูงเหนือกว่าเดคอาแล้วก็ซานโชนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกทางมาร์ซิยาลนะครับแล้วก็คาวานี่ที่โดนอัพขึ้นมาเป็น 250,000 เป็นแรดฟอร์ดเป็นแม็กควายเป็นบรูโน่เป็นลูกชอเป็นเฟร็ดลินเลิฟก็ไล่เรียงลงมานะครับ นักเตะส่วนใหญ่ได้รับค่าเหนื่อยค่อนข้างเยอะนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่กูรูหลายๆคนเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่านักเตะแมนยูเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยเยอะจนเกินไปนะครับนักเตะบางคนไม่ใช่ตัวหลักก็ได้รับค่าเหนื่อยเยอะจนซาเวอร์จนเกินไปนะฮะเทียบเท่ากับพวกซูเปอร์สตาร์นะครับเรื่องนี้ก็ชัดเจนนะตารางเรื่องของราคาค่าเหนื่อยแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันสูงจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกเช่นเดียวกันที่แมนยูก็กำลังหาเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดเพดานค่าเหนื่อยแบบใหม่หรือว่าลดเพดานค่าเหนื่อยให้มันน้อยลงนะครับเพราะว่าลดค่าใช้จ่ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องราวของทีมชาติกันหน่อยนะครับนี่ครับก็เห็นหน้าตาของแดเนียลเจมส์นะครับแดเนียลเจมส์เนี่ยในเกมทีมชาติที่เวลเนี่ยพบกับสวิตเนี่ยนะครับในเกมล่าสุดที่เพิ่งจบไปนะฮะก็แดเนียลเจมส์เนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะฮะที่ทำหน้าตาออกมาแบบนี้ครับเพราะว่า อยู่ดีๆเนี่ยดันไปโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับในนาทีที่70กว่าๆนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจหรือว่าโมโหนั่นแหละนะครับที่โค้ชเนี่ยเปลี่ยนตัวออกไปนะครับทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะในทิศทางที่ดีมากๆนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับในเกมดังกล่าวมีส่วนร่วมกับทีมเยอะมากๆผมก็ได้รับชมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนออกดื้อๆซะงั้นนะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับเรามาพูดถึงทีมชาติอังกฤษกันหน่อยนะครับ แฟนบอล แฟนผีเนี่ยก็แน่นอนครับเชียร์ Manchester United ใช่ไหมครับก็อาจจะมีแฟนบอลหลายๆคนแหละส่วนใหญ่นะฮะเชียร์ทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับนะ ซึ่ง ทีมชาติอังกฤษจะมีโปรแกรมลงเตะในคืนนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มตรงนะฮะถ่ายทอดสด NBT นะครับอังกฤษพบกับโครเอเชียนะครับแล้วก็ 5 ทุ่มเนี่ยจะมีคู่ระหว่างออสเตรียพบกับมาซิโดเนียเหนือนะครับแล้วก็ตี 2นะครับฮอลแลนด์พบกับยูเครนนะครับนะนี่คือ3คู่ประจำวันนี้นะครับซึ่งคู่ที่น่าติดตามเนี่ยก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นอังกฤษพบกับโครเอเชียนี่แหละนะครับ ซึ่ง ในส่วนของการคาดการณ์เนี่ยนะครับระบบการคาดการณ์เนี่ย จากสกายปอร์ตเนี่ยเขามองว่า นัดนี้ทางทีมชาติอังกฤษเนี่ยน่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับซึ่งเป็นระบบที่เซาเกตใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลัง3เนี่ยจะมีไทโรสมิงมีสโตนมีวอลเกอร์นะครับโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยน่าจะฟิตไม่ทันในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็แนวรุกเนี่ยนะครับหรือว่าวิงแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นลิสเจมมีเบนเชวิลนะครับจาก chelsea แล้วก็มีเมสันเมาส์ตรงกลางแล้วก็ดีแคนไรท์นะครับส่วนหน้า3คนเนี่ยจะเป็นราฮิมสเตอร์ริงมีแฮร์รี่คีนแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับก็มาจากสเปอร์แล้วก็ซิตี้2รายด้วยกันนะครับ ส่วนแผนที่2เนี่ยนะครับแผนที่2เนี่ยมองว่าก็แนวรับเนี่ยจะเป็นชุดเดิมนะครับ กองกลางเนี่ยก็จะมีการใส่ลิสเจมนะฮะมีการใส่ดีแคนไรท์แล้วก็เมสันเมาส์แล้วก็วิงแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นลุคชอส่วนแนวรุกเนี่ยเขามองว่า น่าจะเป็นแจ็คกีลิสนะฮะแล้วก็เฮร์รี่คีนแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในระดับสโมสรนะครับในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับนี่คือการคาดการณ์ก็อย่าพลาดชมครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับส่วนของเราต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของริโอเฟนานนะครับริโอเฟนานเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับไม่เห็นด้วยกับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าบทวิเคราะห์ของโชเซ่ มูรินโญ่ที่บอกว่ามาคาแรชฟอร์ดเนี่ยทำได้ดีเพียงแค่การเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเพียงแต่อย่างเดียวนะครับ แต่พอมายืนด้านขวาเนี่ยก็ไม่มีความอันตรายแล้วก็ไร้พิษสงเลยนะครับซึ่งริโอมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแรชฟอร์ดไปยืนด้านขวาก็ปกติก็เล่นได้นะฮะด้านซ้ายก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับคือเขาเล่นได้หมดนะฮะในมุมมองของทางริโอเฟอร์นันนะที่เขามองแตกต่างจากโชเซ่ มูรินโญ่นะครับ ส่วนเรื่องราวของแจ็ค กรีลิชกันหน่อยนะครับ ซึ่งบทสัมภาษณ์บทนี้ครับก็ออกมาจากอเล็กซ์แม็กลิสนะฮะซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีมของทางแอสตันวิลล่านะครับ แม็กซ์ลิสเนี่ยก็มีการเปิดเผยมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Manchester United เนี่ยมีความสนใจคว้าตัวแจ็ค กรีลิชตั้งแต่ช่วงที่เขาเนี่ยลงเล่นให้กับชุดเยาวชนอยู่เลยนะครับวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นนะครับซึ่ง 17 ปีในตอนนั้นของแจ็ค กรีลิชเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบกำลังพัฒนาแบบยอดเยี่ยมเลยนะครับมีการ เลี้ยงหลบคู่แข่งได้แบบ perfect มากๆนะครับในชุดเยาวชนการหมุนตัวเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวนะครับการสร้างสรรค์เกมการจบสกอร์การผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามในช่วงนั้นเลยนะฮะ ทั้งที่วัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางวิลล่าเนี่ยก็พยายามที่จะมีการพูดคุยกับพ่อของกิลลิสนะฮะแล้วก็มีการเชื่อมโยงไปในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของเด็กคนนี้ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับตอนที่ใกล้ที่จะเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็มีข่าวว่า Manchester United เนี่ยก็กำลังให้ความสนใจ ดาวรุ่งรายนั้นอยู่พอดีนะครับหรือว่ากิลลิสในตอนนั้นนั่นแหละนะฮะซึ่งตอนนั้นเขาเด็กมากๆนะครับก็เลยไม่ได้แบบมีการแบบย้ายไปเจ้าตัวก็เลือกที่จะอยู่วิลล่าต่อไปทำนองนั้นนะครับก็ นี่คือรายงานจากอเล็กซ์แม็กลิสนะฮะหรือว่าบทสัมภาษณ์นะครับที่จริงๆแมนยูให้ความสนใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับณปัจจุบันก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าว gossip ที่น่าสนใจครับก็ออกมาจากมาก้าครับสื่อดังของสเปนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะครับทางบาร์ซ่าก็เตรียมที่จะ จับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเขาอย่างโมริบาเนี่ยต่อสัญญาออกไปอีกนะครับซึ่งทางโมริบาเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทางบาร์ซ่านะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปเยอะมากๆนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็น Manchester United ด้วยนะครับแล้วก็ซิตี้เช่นเดียวกันก็ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งถ้าเกิดโมริบายังไม่สามารถหาจุดลงตัวกับทางบาร์ซ่าได้นะครับก็จะทำให้ Manchester United แล้วก็ซิตี้เนี่ยก็พร้อมที่จะเข้ามาแทรกแซงการเซ็นสัญญามิดฟิลด์รายนี้ทันทีนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเขาก็พร้อมที่จะต่อสัญญาพร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยให้อยู่แล้วหรือว่า เรื่องของออปชันที่มันลงตัวที่สุดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูครับตามรายงานจาก ESPN นะครับ ESPN เนี่ยรายงานออกมานะครับว่าบาร์ซ่าเตรียมยื่นข้อเสนอสุดท้าย สัญญาฉบับใหม่ให้กับอุสมานเดเบเล่ครับถ้าเกิดนักเตะรายนี้ไม่ยอมต่อสัญญาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งปลายทางเชื่อกันว่าน่าจะเป็น Manchester United นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในออปชั่นที่แมนยูเนี่ยพลาดการได้ตัวจาดอนซานโชด้วยเขาก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจเดเบเล่อีกครั้งก็ได้ซึ่งรอบนี้ราคาค่าตัวจะไม่แรงแล้วนะครับเพราะว่าเดเบเล่สัญญาใกล้ที่จะหมดนะฮะแล้วก็เหมือนกับมันอยู่ในส่วนที่บาร์ซ่าพร้อมปล่อยเต็มใจปล่อยผลักดันในเรื่องของการให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็น่าจะเป็นดีลที่ง่ายแล้วก็ประหยัดงบได้เยอะด้วยนะครับนี่คือเป้าหมายสำรองอีกคนหนึ่งนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสำหรับอุสมานเดเบเล่นะครับ ส่วนเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดกันบ้างนะครับก็รายงานล่าสุดครับว่าเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมของ Manchester United เป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าลินการ์ดเนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายไปเวสต์แฮมแบบถาวรนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าเวสต์แฮมเนี่ย เขาไม่ขอสู้ค่าตัวในระดับ25ล้านปอนด์ครับทำให้ดีลเนี้ยก็น่าจะล่มกันไปซึ่งลินการ์ดเองก็คิดนะครับว่าโอเคถ้าเกิดไม่ได้ไปเวสต์แฮมก็ขออยู่ เพื่อแย่งตำแหน่งเพื่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมต่อไปจะดีกว่านะครับซึ่งทางโอเล่เองก็ไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าลินการ์ดพร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไปก็พร้อมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้นะฮะก็โอเคนะครับก็ให้กำลังใจนะถ้าเกิดเอาฟอร์มตอนเวสต์แฮมมาเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับลินการ์ดส่วนอีกหนึ่งรายครับที่กำลังรอเข้าพูดคุยกับทางโอเลกุน่าโซชาครับก็คือเดวิดเดคานะครับซึ่ง ESPN เนี่ยรายงานออกมานะครับว่าเดวิดเดคาเนี่ยเตรียมที่จะเข้าพูดคุยกับสโมสรแล้วก็โอเล่อย่างเป็นทางการให้มันรู้ความจริงไปเลยว่าจะเอาอย่างไรนะครับรอเคลียร์อนาคตหลังจากเสร็จสิ้นบอลยูโรนะฮะซึ่งเดคาเนี่ยก็จะเข้าไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งละแล้วก็บทบาทของเขานะครับถ้าเกิดเป็นมือ2หรือว่าขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมทันทีนะครับถ้าเกิดไม่ได้การการันตีมือหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ยังหาบทสรุปไม่ได้นะครับแต่ว่าข่าวมันก็โอนเอียงไปที่โอเล่น่าจะชอบดีโน่มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องราวของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับก็ รายงานล่าสุดจาก Daily Express นะฮะเขาก็บอกว่าการปล่อยตัวอองโตนี่มาร์ซิยาลตามข่าวลือที่ออกมาเนี่ยนะฮะน่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ25ล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งต้นข่าวเนี่ยมันออกมาจากดันแคนคาสเซลนะครับนักข่าวทางด้านเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะคนดังเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยได้กองหน้ารายใหม่เข้ามาครับ คนที่จะยอมที่จะเป็นผู้เสียสละเนี่ยก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลครับที่น่าจะขอย้ายทีมออกไปนะครับแถมทั้งคาเซลก็มองว่าโซชาเนี่ยเริ่มเบื่อกับทัศนคติของเจ้าตัวแล้วด้วยนะครับโอเล่ไม่ค่อยประทับใจเกี่ยวกับการทำประตูแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่แล้วก็มาร์เซียลได้รับข้อเสนอจากเรอัล มาดริดนะฮะเป็นสัญญาการยืมตัวแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดนั่นเองนะครับซึ่งเอเย่นก็กำลังมองหา ลู่ทางการย้ายทีมอยู่นะครับว่าจะไปอยู่ทีมไหนในอนาคตนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ